สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ ผม Add Talent นะครับ วันนี้ผมก็จะไปตัด ก้านกล้วยนะครับ เอามาให้จิ้งโกร่งนะ เป็นงานที่ต้องไปตัดนะครับ เพราะว่าไม่ตัดไม่ได้พ่อตาสั่งให้ไปตัดนะครับ ก็ต้องไปนะ เราก็ต้องทำตัวเป็นลูกเขยที่ดีนะครับ มาอยู่ ถิ่นเขานะ ก็อยู่ก็ต้องให้เขารักหน่อยนะครับ ไม่ได้นะ มาคนเดียวนะครับ มาคนเดียว โอ้โห ไม่มีเพื่อนกู้ใจนะ เวลาผมมาตัดทางกล้วยเนี่ย <laughs> สนุกดีนะ ใช้ชีวิตแบบนี้นะ แต่ว่า ไอ้เหี้ยแม่งผมเมื่อยหมดแล้ว ตามข้อมือข้อขา เมื่อยหมดแล้ว โอ้โห แกบอกว่า ลงควรมาหน่อยนึง แล้วเลี้ยวเข้า ไหนซอยเอ่ย ไหนซอยเอ่ย แน่ ทางนี้แน่นอน ทางนี้แน่นอนนะ นี่แกบอกว่าเข้ามาในสวนปาล์มบริษัท ไม่รู้ถูกหรือผิด โอเค เจอแล้วต้นกล้วยอยู่ด้านหน้าผมนะครับ โอ้ ถึงแล้วนะครับสวนกล้วยนะครับผม ของลุงเจ้าอะไรไม่รู้จำชื่อไม่ได้แล้ว เรามีหน้าที่มาตัดอย่างเดียวนะครับ นี่ พ่อตาก็บอกว่า อย่าตัดให้เหลือยอดนะ ตัด แต่งให้เขาด้วยนะ เขาอุตส่าห์ให้ นี่นะครับ สวนกล้วย นี่ นะ จอดรถ ใต้ต้นกล้วยแม่งเลย แล้วก็ ตัดนะพ่อตาว่าเอาแต่ใบ นะ อย่า เอาของเขาไว้เยอะนะ นี่ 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 นะ เราจอดรถใต้ต้นกล้วยแล้วก็ตัด มันเลย นี่ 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 เฮ้ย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 รถลื่นรถลื่น โอ้ โอ้ ตัดต้นที่หนึ่งเสร็จก็ไปต้นที่สองกันต่อนะครับ นี่แน่ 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 เดี๋ยวเราค่อยเก็บนะครับ ต้นกล้วยเยอะแยะ มาคนเดียวถามว่ากลัวผีไหมผีไม่กลัวนะครับผีสางนางไม้ไม่กลัวกลัวแต่โจรอย่างเดียว นะครับ โจรผู้ชายก็ไม่กลัว กลัวก็แต่โจรผู้หญิงนะครับผามพาม <laughs> ต้องหาต้นกล้วยก่อนนะครับ โอเค นี่แน่ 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 วิธีการตัดง่ายๆ ไม่ยากนะครับ โอ้ เหมือนจะมีคนมาตัดแล้วนะครับต้นนี้ นี่ ต้นนี้กันต่อ มีอีกหลายต้นไม่เป็นไร นี่ ง่ายๆนะครับ วิธีการตัด อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้ผมช่องเพจ Add Talent ด้วยนะครับ และผมจะพาพี่ๆไป Adventure นะครับผม ก็วันนี้ผม Add Talent นะครับ ตัดกล้วยยังไม่เสร็จต้องตัดต่อ เพราะมาคนเดียวนะครับผม บ๊ายบาย